Welcome back T K Studio วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวที่น่าตื่นเต้นและเป็นกระแสอย่างมากในปี สองพันยี่สิบห้า เกี่ยวกับการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ของประเทศไทย ซึ่งหนึ่งในชื่อที่กำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางคือ ขีปนาวุธพิสัยไกลที่ถูกขนานนามว่า Iron Naga หรือมังกรนาคเหล็กขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ไม่เพียงแต่ถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศของไทยแต่ยังสะท้อนถึงเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม ความเชื่อและตำนานของชาติที่ถูกนำมาผสมผสานเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัว Iron Naga ถูกออกแบบขึ้นภายใต้แนวคิดที่ว่าประเทศไทยควรมีขีปนาวุธที่สามารถป้องกันอธิปไตยและเสริมสร้างสมดุลทางการทหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตัวอาวุธมีดีไซน์ที่โดดเด่นด้วยลวดลายพญานาคที่สลักอยู่ตามลำตัวเปรียบเสมือนพลังแห่งตำนานที่คอยปกปักรักษาแผ่นดินไทย ขณะที่โครงสร้างทางวิศวกรรมก็ได้รับการออกแบบโดยทีมผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ระดับนานาชาติ เมื่อพูดถึงสมรรถนะ Iron Naga ถือว่ามีประสิทธิภาพที่สูงมากขีปนาวุธรุ่นนี้จัดอยู่ในประเภทพิสัยไกล สามารถโจมตีเป้าหมายที่มีระยะมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร ได้อย่างแม่นยำใช้ระบบขับเคลื่อนแบบเชื้อเพลิงแข็งผสมเชื้อเพลิงเหลวที่ถูกพัฒนาขึ้นใหม่ ทำให้สามารถออกตัวได้รวดเร็วมีแรงขับมหาศาลและสามารถรักษาความเร็วระดับแมทหกได้ตลอดเส้นทางการบินซึ่งความเร็วนี้สูงกว่าขีปนาวุธหลายรุ่นที่มีอยู่ในตลาดปัจจุบัน ในแง่ของระบบนำวิถี Iron Naga มาพร้อมกับระบบนำวิถีแบบผสมผสานโดยใช้สัญญาณดาวเทียม จี พี เอส ระบบอปติกันและเรดาร์ตรวจจับที่มีความแม่นยำสูง ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์หรือมีการป้องกันทางอากาศที่เข้มงวด เทคโนโลยีนี้ยังช่วยให้ Iron Naga สามารถหลบหลีกระบบป้องกันขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามได้ในระดับสูงอีกด้วย สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างคือการออกแบบด้านความลับและการพรางตัว Iron Naga ใช้เทคโนโลยีวัสดุดูดกลืนคลื่นเรดาร์ทำให้มีลักษณะกึ่งสเตลลดโอกาสที่จะถูกตรวจจับได้จากระบบเรดาร์ทั่วไป เส้นควันจากการปล่อยตัวก็ถูกออกแบบให้มีลักษณะหมุนวนเหมือนนนมาหายใจของมังกรทำให้ทั้งน่าเกรงขามและยากต่อการติดตาม Iron Naga ไม่เพียงแค่เป็นอาวุธเชิงสัญลักษณ์แต่ยังเป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ที่มีคุณค่ามากในเชิงการทูตและการป้องปราม ประเทศไทยสามารถใช้ขีปนาวุธรุ่นนี้เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การรักษาสมดุลทางการทหารในภูมิภาค โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเผชิญกับความท้าทายด้านความมั่นคงที่ซับซ้อน ในด้านการปฏิบัติการ Iron Naga สามารถติดตั้งได้ทั้งบนแท่นยิงภาคพื้นดินและบนรถบรรทุกติดตั้งระบบเคลื่อนที่ ทำให้มีความยืดหยุ่นสูงในการใช้งาน สามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็วและปล่อยยิงจากพื้นที่ป่าลึกหรือพื้นที่ห่างไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังสามารถรองรับการยิงจากฐานทัพเรือ ทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้มีศักยภาพทั้งบนบกและในทะเล การทดสอบในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาชี้ให้เห็นว่า Iron Naga มีอัตราความแม่นยำสูงกว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อเป้าหมายที่กำหนดนับเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจเมื่อเทียบกับขีปนาวุธรุ่นก่อนๆในภูมิภาคอีกทั้งยังมีระบบ เอ ไอ ในการปรับเส้นทางการบินเพื่อหลบหลีกสิ่งกีดขวางและการสกัดกั้นจากข้าศึกแบบเรียลไทม์ เมื่อเปรียบเทียบกับขีปนาวุธรุ่นดังจากต่างประเทศเช่น ดี เอฟ ยี่สิบเอ็ด ของจีนหรือบรามอสของอินเดีย Iron Naga มีข้อได้เปรียบในด้านการออกแบบที่ยืดหยุ่น น้ำหนักเบากว่าและสามารถบรรทุกหัวรบที่หลากหลายได้ ไม่ว่าจะเป็นหัวรบแรงระเบิดสูงแบบมาตรฐาน หัวรบเจาะเกราะหรือแม้แต่หัวรบปล่อยสัญญาณรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ พูดถึงหัวรบ Iron Naga สามารถติดตั้งหัวรบที่มีน้ำหนักได้ถึง หกร้อย กิโลกรัม ซึ่งเพียงพอที่จะทำลายโครงสร้างทางทหารขนาดใหญ่หรือเรือรบได้ในการโจมตีครั้งเดียว อีกทั้งยังมีเวอร์ชั่นที่สามารถติดหัวรบแบบ cluster bomb เพื่อใช้ในปฏิบัติการต่อต้านยานเกราะจำนวนมากในพื้นที่กว้าง สิ่งที่น่าสนใจคือรัฐบาลไทยได้เน้นย้ำว่า Iron Naga ไม่ใช่เพียงอาวุธสำหรับการโจมตีเชิงรุกแต่ยังเป็นเครื่องมือสำหรับการป้องกันประเทศและการสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ เพื่อยืนยันว่าประเทศไทยพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของชาติ ในด้านราคาขีปนาวุธ Iron Naga แต่ละลูกมีต้นทุนการผลิตเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท เมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้ถือว่ามีความคุ้มค่าอย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับขีปนาวุธรุ่นนำเข้าจากต่างประเทศที่มีราคาสูงกว่า แต่สมรรถนะไม่ได้ต่างกันมากนัก รัฐบาลไทยตั้งเป้าที่จะผลิต Iron Naga ให้ได้อย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกภายในปี สองพันสามสิบ เพื่อเสริมกำลังคลังอาวุธของประเทศ และยังมีแนวคิดที่จะเปิดเจรจาส่งออกให้แก่พันธมิตรในภูมิภาคอาเซียน เพื่อสร้างรายได้และยกระดับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยให้ก้าวสู่ระดับสากล เสียงตอบรับจากผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารส่วนใหญ่ถือว่า Iron Naga เป็นหนึ่งในความก้าวหน้าที่สำคัญที่สุดของไทยในรอบทศวรรษ เพราะไม่เพียงแต่ทำให้ไทยมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยเทียบเท่าประเทศชั้นนำ แต่ยังทำให้ไทยมีบทบาทมากขึ้นในการรักษาสมดุลความมั่นคงของภูมิภาค ในแง่ของภาพลักษณ์ขีปนาวุธ Iron Naga ยังเป็นการสื่อสารเชิงสัญลักษณ์ต่อประชาชนไทยด้วย ว่าชาติไทยสามารถยืนหยัดด้วยพลังของตนเอง โดยการนำเอาสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมอย่างพญานาคมาผสมผสานกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย สะท้อนถึงความภูมิใจความศรัทธาและความเชื่อมั่นในอนาคต สรุปได้ว่า Iron Naga คือมากกว่าขีปนาวุธแต่มันคือเครื่องหมายแห่งความก้าวหน้าของประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจความมั่นคงและวัฒนธรรมที่